เปิดโมเมนต์สุดอบอุ่นของแปดคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ กับว่าที่ซุปตาตัวน้อย เปิดต้นปีมาก็มีเหล่าบรรดาพ่อแม่คนดัง มีเบบีลืมตาดูโลกขึ้นมามากมาย หน้าตาก็จิ้มลิ้มน่ารักน่าชังสุดๆ แต่ละโมเมนต์ทำคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลั่งน้ำตาด้วยความปลาบปลื้มใจเลยทีเดียว จะมีครอบครัวไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่แปด เทย่ามีก้า เปิดตัวกันที่คุณพ่อมีก้า คุณแม่เทย่า และน้องมิลา ที่เพิ่งลืมตาดูโลกไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง ทำให้ครอบครัวชื่นใจ และเติมเต็มชีวิตพ่อแม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด แถมน้องมิลายังหน้าตาน่ารักน่าชัง ปากนิดจมูกหน่อย ได้คุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆ เรียกได้ว่าพากันเห่อลูกกันยกบ้าน สมกับเป็นลูกคนแรกจริงๆ เวลาไปที่ไหนทำอะไรก็มักจะพาลูกไปด้วยเสมอ อันดับที่เจ็ด อ้วนรังสิตและมะม่วง โรฮา ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่ออ้วนและแม่มะม่วง บอกได้เลยว่าหล่อมากมาย ว่าที่โอป้าคนใหม่ของวงการ นอกจากความน่ารักที่ได้จากคุณแม่ชาวเกาหลีแล้ว ยังได้ความสดใสจากคุณพ่อมาด้วยเต็มๆ เวลาบ้านนี้ลงรูปแต่ละครั้ง พี่ๆแฟนคลับกดไลค์และคอมเมนต์กันแทบไม่ทันเลยทีเดียว อันดับที่หก กันและพลอย ลูกชายคนแรกของครอบครัวอย่างพ่อกันและแม่พลอย ชื่อเสียงเรียงนามว่าน้องพร้อม โดยเพิ่งคลอดเมื่อตอนต้นเมษายนที่ผ่านมานี่เอง ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ป้าน้าอาด้วยจริงๆ เรียกได้ว่าหน้าตาดีได้ทั้งพ่อและแม่ ตอนนี้ทั้งครอบครัวก็เห่อน้องพร้อมกันสุดๆ ก็ลูกคนแรกจะไม่ให้เห่อได้ยังไงกัน อันดับที่ห้า นัทและนาน่า จำมั่มเหลือเกินสำหรับลูกสาวคุณพ่อภูมิ แม่นาน่า และน้องเนล่า ขอรายงานตัวต่อแฟนคลับทุกคน พร้อมแก้มนุ่มๆเต็มพิกัดแบบนี้ ใครเห็นก็ต้องหลงรัก ยิ่งเวลาน้องเนล่าอยู่ในอ้อมแขนของพ่อแม่แล้วก็ดูอบอุ่นมากที่สุด ใครยังไม่ติดตามน้องเนล่ารีบไปกด follow หนูได้เลยจ้า อันดับที่สี่ นาตาลีและนะ ยินดีต้อนรับน้องเบน ลูกแม่นาตาลีและพ่อนะ สู่โลกกว้าง ดาวดวงใหม่เตรียมฉายแสงอีกแล้ว พี่ป้านะอาเตรียมเป็น เอฟ ซี ได้เลย ใครได้เห็นภาพที่คุณแม่ลงบ่อยๆ ก็ยิ่งหลงรัก เพราะน้องเบนยิ้มเก่งมาก แถมยิ้มหวานซะด้วย สาวๆใจละลายแน่นอน อันดับที่สาม ฟลุกนาตาลี สิ้นสุดการรอคอยของพ่อฟลุกและแม่นาตาลี เมื่อน้องนาตาชา ลูกสาวคนแรกของครอบครัว ได้ลืมตาดูโลกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง หน้าตาสะสวยได้คุณแม่เลยทีเดียว เป็นเบบีที่น่ารักมากๆ ยิ่งได้เห็นภาพในอ้อมอกของทั้งพ่อและแม่ก็ยิ่งรู้สึกดี แถมพี่ชายอย่างพี่อาชิก็อุ้มน้องได้อย่างคล่องแคล่ว สวยหล่อลงตัวกันทั้งบ้านเลยจริงๆ อันดับที่สอง โอซาแวงและจอน แม่เพิ่งคลอดลูกสาวอย่างน้องคาย่า ที่ชื่อมีความหมายว่าความบริสุทธิ์ ทำให้พ่อจอนและคุณแม่โอซาแวง รู้สึกตื่นเต้นกับเบบีคนแรกของครอบครัวมากๆ เรามักจะได้เห็นภาพแห่งความสุขอยู่เสมอในอินสตาแกรมของทั้งคู่ ซึ่งอบอุ่นทะลุภาพออกมาเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง ริต้าและกรณ์ ปิดท้ายกันที่ครอบครัวของพ่อกรณ์ แม่ริต้า และน้องกวิน ลูกชายคนแรกของครอบครัว ซึ่งน้องก็ได้ความหน้าตาดีมาจากพ่อแม่แบบเต็มพิกัด มองไม่มีเบื่อเลยจริงๆ ยิ่งเป็นภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณพ่อและคุณแม่มือใหม่ด้วยแล้ว ก็ยิ่งน่าชื่นชมในความทุ่มเทในการเลี้ยงลูก น้องกวินต้องโตมาน่ารักแน่ๆ พี่ๆแฟนคลับเตรียมเป็น เอฟ ซี ได้เลยจ้า